คุณธรรมว่าด้วยเรื่องของความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบโดยเฉพาะความรับผิดชอบของผู้ที่มีอำนาจหน้าที่หรืออยู่ในอำนาจหน้าที่อยู่ในตำแหน่ง ต้องมีหิริโอตตัปปะมีความละอายต่อบาป การที่ไม่แสดงสปิริตในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมต่อสาธารณะทั้งๆที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินต่างๆไม่รู้จักคดีกี่คดีแล้วเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ เป็นตัวสะท้อนถึงความไม่มีสปิริตในการที่จะรับผิดชอบทั้งๆที่อยู่ในตำแหน่งของอำนาจหน้าที่ก็เป็นแบบอย่างที่ผมคิดว่าต้องสร้างบรรทัดฐานกันใหม่นะครับ ในสามเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ คิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นประจักษ์นะแก่สายตาของสังคม ผมดีใจฮะที่คณะคสช.เนี่ยในยุคนี้เนี่ยเขาขึ้นกำลังขึ้นกรอบประเด็นการปฏิรูป เขาวางกรอบไว้เนี่ย สี่ด้านสิบเอ็ดประเด็น ในสิบสี่ด้านนั้นเนี่ยมีทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมืองด้านความมั่นคงต่างๆนะครับด้านความยุติธรรม แต่ว่าสิบเอ็ดประเด็นนั้นเนี่ยหนึ่งในสิบเอ็ดประเด็นนั้นเนี่ยมีเรื่องของการฟื้นฟูคุณธรรมจริยธรรมของสังคมไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมดีใจอย่างยิ่งเลยครับที่วันนี้ได้มาที่นี่แล้วก็ท่านทั้งหลายเนี่ยคือพลังคุณธรรม ท่านจะเป็นพลังในการที่จะขับเคลื่อนฟื้นฟูสังคมไทยในด้านของสังคมคุณธรรมจริยธรรมขึ้นมานะครับ สุดท้ายเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่ การค้นหาเราคงต้องค้นหาผู้นำการให้รางวัลในวันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะของผู้นำชุมชนของครูผู้นำต่างๆทั้งหลาย ที่เราเห็นคุณค่าแล้วยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่าง ผู้นำในสังคมไทย และก็เป็นผู้นำในยุคของการปฏิรูป โดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิรูปสังคมที่เป็นโจทย์ที่ท่านอาจารย์หมอประเวศ มอบให้ผมว่าคงต้องทำเรื่องนี้แล้วทำอย่างน้อยสักยี่สิบปีนะฮะผมก็เรียนท่านว่าท่านอาจารย์ครับ ถ้าทำยี่สิบปีเนี่ยตอนนั้นผมก็แปดสิบฮะ ท่านอาจารย์ก็ร้อยสี่ฮะ คือเป็นงานต่อเนื่องซึ่ง ก็พูดติดตลกอย่างนั้นแต่ว่าผมเคารพแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ ผมเกิดแรงบันดาลใจ ที่อยากจะร่วมขับเคลื่อนกับท่านอาจารย์กับท่านทั้งหลายนะครับว่าด้วยเรื่องของสังคมคุณธรรมนะครับ ไอ้การค้นหาและยกย่องเชิดชูและส่งเสริมสนับสนุน ผู้นำต่างๆทั้งหลายเนี่ยมีความสำคัญ เราต้องสร้างค้นหาและสนับสนุน ผู้นำในระดับต่างๆที่หลากหลาย ผู้นำมีหลายระดับครับ มีทั้งผู้นำในระดับของชุมชนท้องถิ่น ผู้นำในระดับองค์กร ผู้นำในระดับเครือข่ายผู้นำในระดับจังหวัดผู้นำในระดับภูมิภาคผู้นำในระดับวงการต่างๆผู้นำในระดับประเด็นต่างๆทั้งหลาย มีมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราต้องการผู้นำ ของสังคมที่จะมานำการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงประเทศตรงนี้นะฮะ ในจำนวนที่มากพอ หลากหลายพอและต้องมากจำนวนมากพอ ในจำนวนมากพอนั้นเนี่ยภาษาในทางในทางการวิจัยภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่า critical mass คือต้องมีจำนวนที่มากพอที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ คำถามคือสักเท่าไหร่ ชุมชนท้องถิ่นขณะนี้เนี่ยมีองค์กรชุมชนเนี่ยอยู่ประมาณ สามแสน กว่าองค์กร ท่านสิรินาเนี่ยเป็นประธานจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในเวทีนั้นเนี่ยเขามีการเสนอเรื่องของยุทธศาสตร์ แสงเลเซอร์รวมแสงเลเซอร์ไปสนับสนุนชุมชนท้องถิ่น เป้าหมายอยู่ที่องค์กรชุมชน สามแสน องค์กรทั่วประเทศ ยี่สิบสาม ประเภท ในองค์กรเหล่านี้เนี่ยเป็นองค์กรในระดับฐานรากนะครับแล้วก็มีผู้นำชุมชนอย่างที่ขึ้นมารับรางวัลเนี่ยฮะเป็นจำนวนนับล้านคนนะครับ นับล้านคนนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่ว่าต่างคนต่างทำงานอยู่ในระดับฐานรากของพระเจดีย์ฐานรากของสังคมไทย ตรงนี้รอการไปสนับสนุนส่งเสริมเพื่อขยายเพื่อสร้างศักยภาพให้เกิดความเข้มแข็งขึ้น ยังมีผู้นำชุมชนเอ่อมีผู้นำทางสังคมเนี่ยในระดับอื่นๆในวงการอื่นๆอีกมากมายที่รอการ ยกย่องเชิดชูแล้วก็สานพลังกันขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ เราต้องการผู้นำที่ เป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลง เราต้องการผู้นำในลักษณะที่ผู้นำในการเปลี่ยนผ่านเขาเรียกว่า transformative leadership เราต้องการผู้นำที่ จะเป็นผู้ที่เชื่อมประสานเป็น bridging เป็นสะพานเชื่อม เราต้องการผู้นำที่มีการพัฒนาศักยภาพของตนเองเนี่ยจากภายใน เพราะฉะนั้นผู้นำนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้นำที่ขัดเกลาตัวเองเรียกว่าทำงานไปและหล่อหลอมตัวเองไป ประพฤติปฏิบัติธรรมไป จากภายในของตัวเองเรียกว่าเป็น เป็นผู้นำจากภายในนะฮะพัฒนาจากภายในด้านในของตนนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับผมคงจุดประกายประเด็นให้ท่านทั้งหลายได้ ช่วยกันนำไปขบคิดต่อนะครับแต่ว่ายุคของการปฏิรูปสังคมเนี่ยน่าจะมาถึงน่าจะมาถึงแล้ว และผมเห็นว่าท่านทั้งหลายพวกเราทั้งหลาย น่าจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยกันผลักดันและเปลี่ยนแปลงประเทศของเราไปสู่สังคมที่เข้มแข็งสังคมที่มีคุณธรรม เป็นสังคมที่ไม่ทอดทิ้งกัน ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปประธานคณะทำงานเครือข่ายสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ มากนะคะ และขอเชิญคุณบุญประกรณ์โชควัฒนา ประธานมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนา ดรศิรินาปวโรลานวิทยา ประธานโครงการคุณธรรมดรเทียมโชควัฒนา คุณสุรพีโรจนวงศ์ ประธานกิตติมศักดิ์สมาคมส่งเสริมและพัฒนาหัตถกรรมอาเซียน คุณนิรมนนนทนาคร ที่ปรึกษาคณะกรรมการสตรีและวัฒนธรรมหอการค้าไทย ขึ้นมอบของที่ระลึกค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ แล้วก็ ขณะนี้เนี่ยคือ คุณสุรัตน์ มีของฝากของที่ระลึกให้แก่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เดี๋ยวอยากจะขอคุณสุรัตน์เชิญขึ้นเวทีไปกล่าวอะไรเล็กน้อยค่ะ ขอค่ะ
ครับสวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มูลนิธิดรเทียมโชควัฒนานะครับได้จัดของที่ระลึกและก็ของรางวัลแก่ทุกๆท่านโดยเฉพาะชุมชนที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ สิบชุมชนที่ได้รับรางวัลนะครับจะได้มีปลาบะหมี่ซื่อสัตย์ บะหมี่ตราซื่อสัตย์ นะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์ แล้วก็ยาสีฟัน แล้วก็ครีมอาบน้ำตราไลออนนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะฮะเออ จาก หนังสือ แปดสิบ ปีของหอการค้า แล้วก็ตามด้วยสุดท้ายคือน้ำนมถั่วเหลืองมารุซัน นะครับที่ท่านได้รับแจกคนละกล่องนะครับนอกจากนี้ทุกท่านที่เข้ามาในงาน ตอนที่เข้ามาแล้วก็ยังมีแจกเสื้อยืดของงานสหกรุ๊ปแฟร์ปี สองศูนย์หนึ่งสี่ ปีนี้นะครับ แล้วก็ มี หนังสือนัก ชีวิตนักสู้ของดรเทียมโชควัฒนา แล้วก็ยังมีหนังสือร้อยปีปรัชญาดรเทียมโชควัฒนาที่แจกทุกท่านพร้อมๆสุดท้ายอีกนมถั่วเหลืองตรามารุซันน้ำนมถั่วเหลืองนะครับคนละกล่อง นะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับไม่นานมากน้ำนมถั่วเหลืองมารุซัน ทำจากถั่วเหลืองอย่างเดียวไม่ผสมนมผง ไม่หวานจัด ดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุหนึ่งขวบยันร้อยปี ผู้ใหญ่ร้อยปีไม่ทุกเพศทุกวัย นะครับ ไม่มีนมนมวัวผสมนะครับคนที่แพ้นมวัวก็ดื่มได้ทั้งปีเพราะว่านมถั่วเหลืองบารุซันนี้ไม่มีส่วนผสมของนมนมผง เจทุกกล่องเจทั้งปี นะครับขออนุญาตโฆษณานิดหนึ่งนะครับ และท่านสนใจนะครับ ไม่หวานจัด มีสามรสชาตินะครับชาเขียว ชาชาญี่ปุ่นแล้วก็ชาฝรั่งรวมทั้งรสพื้นๆธรรมดา ในงานนี้มีพิเศษโปรโมชั่นครับ ซื้อหนึ่งลังแถมหนึ่งลังส่งถึงบ้าน แล้วก็รับสั่งทุกทุกปีนะครับไอ้ทุกเดือนส่งสั่งมาส่งถึงบ้านฟรีเฉพาะงานนี้นะครับซื้อลังยกลัง นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณสุรัตน์มากค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณนิรมน นนทนาคร ค่ะ อ๋อ ขอโทษค่ะ คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ คณะกรรมการมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนา คณะกรรมการสตรีและวัฒนธรรมหอการค้าไทย คณะกรรมการสสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสตรีขึ้นเวทีถ่ายภาพร่วมกันนะคะ แล้วก็เรียนเชิญคณะคุณครูคุณธรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน้าเวทีเลยนะคะ ขอขอบคุณคุณครูค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจาก ขอขอบคุณคุณครูนะคะ ลำดับต่อไปขอเชิญชุมชนบ้านไร่ศิลาทองนะคะ ร่วมถ่ายภาพด้านล่างค่ะ อุ๊ย อย่า อย่าเพิ่งลงนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นชุมชนบ้านบึงเจริญค่ะ มูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาได้เชิดชูเกียรติ สิบ คุณครูคุณธรรมสตรีไทย และ สิบ ชุมชนคุณธรรมดรเทียมโชควัฒนาในวันนี้ ขอให้ทุกคนปรบมือแสดงความยินดีและขอบคุณทุกท่านมากค่ะ และขอเชิญ โทษค่ะ ขอเชิญ สิบ ครูคุณธรรมสตรีไทยและ สิบ ชุมชนคุณธรรมดรเทียมโชควัฒนารับของขวัญที่ระลึกด้านหน้าห้องบอลรูม ซึ่งได้รับการสนับสนุนของรางวัลจากมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนา บริษัทบูติคนิวซิตี้ จำกัดมหาชน บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทสหชนผลผลพืชจำกัด บริษัท President Bakery จำกัด บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด และหอการค้าไทย ขอบคุณค่ะ
เขาเป็นคนสามัญธรรมดา เขาเกิดมาเหมือนคนทั่วไป ด้วยความขยันยิ่งใหญ่ ใส่ใจเสมอ เขาภาคเพียรหาความเจริญ เขาก้าวเดินหาความเลิศเลอ ไม่ยิ่งพยองมองเมื่อ แก้ไปทุก